สวัสดีค่ะเพื่อนๆคอซีรีส์ทุกท่านวันนี้กิ๊กมีซีรีส์เกาหลีแนวกฎหมายว่าความดุเดือดเผ็ดมันมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปรับฟังได้เลยเด้อค่ะเด้อเรื่อง Witch's Court ชื่อไทยของเราก็คือแสบใสอัยการแม่มดค่ะเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2017 นะคะเรื่องนี้ได้นักแสดงหนุ่มอย่างยุนฮอนมินมารับบทเป็นพระเอกของเราซึ่งเคยฝากผลงานไว้แล้วในเรื่อง My Holo Work หรือชื่อไทยวุ่นรักโฮโลแกรมค่ะประกบกับนางเอกในตำนานที่ไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างจองรองวอนนะคะซึ่งเคยฝากผลงานไว้แล้วในเรื่องจามองยอดหญิงผู้พิทักษ์แผ่นดินค่ะซีรีส์เป็นเรื่องราวของอัยการสาวคนหนึ่งซึ่งเธอเองเป็นคนเทาๆเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เธอนั้นชนะคดีความด้วยความที่เธอเองนั้นก็โตมาโดยที่ไม่มีแม่ทำให้ชีวิตของนางเอกต้องต่อสู้ดิ้นรนถึงที่สุดเพื่อให้เธอได้มาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศและเป็นที่ยอมรับในสังคม ซึ่งเธอเองนั้นก็มีภูมิหลังบางอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปของแม่เธอเมื่อ 20 ปีที่แล้วค่ะอยู่มาวันหนึ่งนางเอกของเรานะคะไปมีเรื่องอะไรบางอย่างกับหัวหน้าแผนกของเธอซึ่งก็ทำให้เธอเนี่ยถูกย้ายมาอยู่แผนกคดีล่วงละเมิดทางเพศซึ่งนั่นก็ส่งผลให้นางเอกของเราต้องมาทำงานคู่กับพระเอกค่ะพระเอกของเราเป็นอัยการน้องใหม่ฝึกหัดไฟแรงนะคะที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้พร้อมๆกันกับนางเอกเหมือนกันพระเอกของเราเป็นคนอ่อนโยนยินยอมช่วยเหลือเหยื่อบอบบางจิตใจดีนะคะยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษาความรู้สึกของเหยื่อในคดีล่วงละเมิดทางเพศซึ่งตรงกันข้ามกับนางเอกเลยจ้านางเอกเนี่ยยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ชนะคดีไม่สนในความรู้สึกของเหยื่อว่าจะรู้สึกยังไงซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็เหมือนมีปมอะไรบางอย่างนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพระเอกเคยเป็นหมอมาแล้วก็ผันตัวมาเป็นอัยการด้วยความที่เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้พระเอกของเราเนี่ยเลิกเป็นหมอซึ่งจะเป็นเหตุการณ์อะไรนั้นเพื่อนๆต้องไปตามดูในซีรีส์กันเองนะคะ <laughs> พระเอกกับนางเอกยังต้องร่วมกันสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีการหายตัวไปของแม่นางเอกเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะคะเรื่องนี้ครอบครัวพระเอกก็เหมือนจะมีส่วนรู้เห็นในการหายตัวไปของแม่นางเอกเช่นกันซึ่งไปตามดูกันเอาเองนะคะเพื่อนๆเรื่องนี้เน้นการทำงานต่อสู้คดีในชั้นศาลเป็นหลักนะคะส่วนเรื่อง love line ของคู่พระนางก็พอมีมาให้เราฟินกันได้อยู่นะเรื่องนี้บางคนบอกว่าไม่ฟินแต่สำหรับกิ๊กเนี่ยแค่พระนางมองตากันกิ๊กก็ว่าฟินแล้วนะจะว่าไม่ฟินเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะคือคนดูอย่างเราอ่ะพอดูไปก็จะรู้นะคะว่าพระนางเนี่ยยังไงยังไงก็มีใจให้กันนางเอกของเราเนี่ยเย็นชากับทุกคนแต่กับพระเอกนางแอบเป็นห่วงนะแอบซื้อนาฬิกาให้เขาเป็นของขวัญซึ่งนางเอกเนี่ยไม่เคยซื้อให้ใครเลยพระเอกของเราเนี่ยก็ดูรู้ได้ว่ารักแล้วก็เป็นห่วงนางเอกเอาเป็นว่าใครว่าไม่ฟินกิ๊กว่าฟินเอาเพียงแต่ว่าฉากกุ๊กกิ๊กของพระนางในซีรีส์เนี่ยมันอาจจะออกมาน้อยนิดนึงเพราะซีรีส์เนี่ยจะเน้นฉากการทำงานแล้วก็การต่อสู้คดีเป็นหลักนะคะ ส่วนฉากในชั้นศาลเนี่ยกิ๊กก็บอกเลยว่ามันไม่แพ้กันนะคะบอกเลยว่าต้องไปหาดูให้ได้นะเรื่องนี้นะเอ้าดูไปเนี่ยกิ๊กแอบเชียร์นางเอกให้ชนะคดีนะถึงจะรู้ในใจว่านางเอกของเราใช้วิธีการสกปรกเพื่อให้ชนะคดีโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของเหยื่อ ซึ่งขัดแย้งต่ออุดมการณ์ของพระเอกพระเอกของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะเวลานางเอกเนี่ยชนะคดี นางเอกของเราพอชนะคดีก็จะมีแอบแบบยิ้มมุมปากเบาๆอุ้ยกิ๊กดูแล้วกิ๊กชอบค่ะ แบบเด็ดนะเรื่องนี้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆต้องไปหาดูแล้วก็ลุ้นช่วยคู่พระนางนะคะ ว่าจะสามารถเอาชนะคดี การหายตัวไปของแม่นางเอกเมื่อ 20 ปีที่แล้วได้ไหม แล้วครอบครัวพระเอกมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคดีนั้นอย่างไร แล้วคู่พระนางจะรักกันยังไง love line จะกุ๊กกิ๊กความฟินขนาดไหน เรื่องนี้ไปดูกันนะสำหรับคะแนนเนื้อเรื่องกิ๊กให้ 10 เต็ม 10 เลยจ้าสำหรับเรื่องฟินก็ขอหักนิดนึงเนาะให้แค่ 7 พอเนาะเนื่องด้วยว่าฉากกุ๊กกิ๊กน้อยไปนิดนึงนะคะ เรื่องนี้ Witch's Court แสบใสอัยการแม่มดมีทั้งซับไทยและพากย์ไทยค่ะทุกคนสำหรับการรีวิวต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าจะมีซีรีส์แนวไหนนั้นต้องฝากกดติดตาม กดซับตะไคร้ให้กิ๊กด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับการรีวิวซีรีส์ในคลิปหน้าจ้าต้องขอตัวไปดูซีรีส์ก่อนเด้อ